เทคนิคซอย
ครับก็สวัสดีครับเพื่อนๆเช้านี้เราพบกันเช่นเคยในรายการสวยตามสมัยสไตล์ เค ที โอ by Academy ครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านที่กำลังศึกษาและเรียนรู้อยู่ อยากจะได้วิชา อยากจะได้เทคนิค อยากจะได้การทำงานในเวอร์ชั่นในการตัดผมในแนวต่างๆครับวันนี้ผมมีทางช่อง YouTube อาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอน นะครับท่านสามารถคลิกเข้าไปนะครับดูเทคนิคของการตัดการสอนในสไตล์ของเรา เค ที โอ by Academy ทางช่องอาจารย์ใหญ่สอนตัดผมครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณคุณพี่ที่สละแล้วก็เสียเวลามาเป็นแบบตรงนี้ให้เอาความรู้มาแจมแล้วก็มาเผยแผ่เผยแพร่แล้วก็เอาความรู้มาแผ่ให้กับเพื่อนๆน้องๆที่การเดินทางที่ค่อนข้างที่จะลำบากที่จะมาในกรุงเทพนี่แสนจะลำบากเราก็เลยเอาความรู้นี้มาเสิร์ฟแล้วก็มาเรียนรู้แล้วก็มาส่งให้กับเพื่อนๆทุกคนได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กันเลยวันนี้เรามาตัดลักษณะแนวของผมบ๊อบเราจะตัดยังไงตาม body ตามรูปลักษณ์ของทรงตามลายตามแนวตามลักษณะสีละหรือตามโครงสร้างเขาเราจะเน้นยังไงแล้วเราจะตัดยังไงให้กับให้เข้ากับรูปแล้วก็ลักษณะของทรงครับเพื่อไม่เสียเวลาเลยครับเช้านี้ช็อตนี้เรามาเรียนรู้เรามาศึกษากันเลยนะครับอันดับแรกผมมีการวางพลอยพลอยในที่นี้จุดนี้กับผมกะว่าประมาณสักครึ่งหูนะครับเพราะคุณพี่เขาเขาไม่ต้องการเอาให้ยาวมากแล้วไม่ต้องการให้สั้นมากเราก็มีการดึงมีการโน้มมีการไล่มีการ layer มีการตัดลักษณะของลายของแนวออกมาเพื่อให้เป็นกรอบให้เป็นลักษณะของทรงให้เป็น guideline และเป็นเกณฑ์เป็นจุดที่เราสามารถที่จะวัดเป็นจุดสามารถที่เราจะเรียงลายและสามารถที่เราสามารถจะต่อเก็บทรงและทรงให้มีลักษณะของพัดกันออกมาครับเพื่อนๆครับน้องๆและช่างเสริมสวยทุกท่านอย่าลืมนะครับเทคนิคของการทำงานเทคนิคของการเรียนรู้เทคนิคของการศึกษาเราสามารถจะร่วมพัฒนานะครับและเราสามารถที่จะ apply และสามารถที่จะดัดแปลงซึ่งกันและกันครับหลายท่านอาจจะมีครูอยู่แล้วหลายท่านอาจจะมีอาจารย์อยู่แล้วแต่อย่าลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์สร้างไว้ให้ดีหมดทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่เราเอามา mix เอามาประยุกต์แล้วก็มา apply แล้วก็มาดัดแปลงเราก็สามารถจะเอาความรู้ ไปแล้วก็เอาสามารถเอาเทคนิคตรงนี้มาศึกษาแล้วก็สามารถเทคนิคตรงนี้มาเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักเป็นการทำงานครับพอเสร็จแล้วเรามาดู point point ต่อไปก็เช่นเดิมครับเหมือนกับอย่างซีกเมื่อกี้นี้เรามีการแบ่งมีการ layer มีการดึงมีการโน้มมามีการตั้งองศามีการตั้งฉากมีการวางลายแล้วก็มีวางวางแนวนะครับตรงนี้ก็คือจุดหลักจุดจุดที่สำคัญนะครับที่ให้เพื่อนๆน้องๆแล้วก็ได้ศึกษาแล้วก็ได้เรียนรู้กันว้าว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 วันนี้เรามาเรียนรู้ วันนี้เรามาเอาเทคนิค เรานี้ไม่วันนี้เรามาการทำงานเรานี้มาเอาการตัดผมนะครับ เสร็จแล้วผมจะหวีผมป้านมาอีกซีกหนึ่ง ออกมาให้เห็นเลยนะครับเพื่อให้เห็นรูปลักษณ์ให้เห็นของลายให้เห็นของทรงและโซนของส่วนหน้าลายของส่วนหน้า ผมก็จะดึงโน้มเราก็จะมีการ layer ออกมานะครับอย่าลืมนะครับกรอบรูปลักษณ์ของทรงลายและแนวนะครับเรามีตัวเชื่อมเชื่อมในที่นี้ความหมายของผมจุด center จุด start จุด guideline มาจากเกณฑ์โซนของส่วนหน้าแล้วก็จุดเชื่อมก็คือด้านหลังหรือด้านใบหูสองข้างเราทำลักษณะเดียวกันทรงและรูปแบบนะครับการพัฒนาการศึกษาการเรียนรู้เราสามารถจะไปในสไตล์และไปในแนวของเราด้วยกันครับพอเราได้โซนได้ลายของส่วนหน้าแล้วเดี๋ยวเราก็มาดูเทคนิคเทคนิคในที่นี้คือคือการตัดตัดในที่นี้ความหมายของผมก็คือการเก็บอีกซีกหนึ่งในแนวและลายที่เราวางไว้ให้มันมองถึงรูปแบบและ concept ที่ดูและสวยงามครับอย่าลืมนะครับ guideline จากเกณฑ์ที่ที่เราวางไว้แล้วกรอบรูปลักษณ์ของทรงลายและแนวที่เราวางลักษณะของการตัดไว้นะครับการวางพื้นฐานการวางกรอบการวางรูปแบบตามสเปคตามรูปแบบในการที่เราดีไซน์ออกมาอันนี้ก็คือเป็นจุดเป็นหลักการนะครับเป็นเทคนิคนะครับเป็นการที่เราสามารถจะผสมผสานเราสามารถจะเรียนรู้เราสามารถที่จะไปเราสามารถที่จะเอาแนวและลายลักษณะนี้เอาไปศึกษาครับเพื่อนๆน้องๆก็หลายๆคนอย่างที่บอกว่าทรงแต่ละทรงนะครับ body รูปลักษณ์ของทรงก็มีความแตกต่างกัน ไม่มีไม่ไม่ต่างนะครับนะอย่าลืมนะครับนะหลายๆคนที่ศึกษาหลายๆคนที่เรียนรู้หลายๆคนที่เป็นน้องใหม่เข้ามาเราก็สามารถจะพัฒนาไปด้วยกันครับพอเสร็จแล้วเราจะเห็นนะครับรูป body body ในที่นี้ความหมายของผม ก็คือโซนของด้านหน้าที่เรามีการไล่ไว้ลายและแนวของด้านข้างหรือจรเราก็มีการตกแต่งไว้นะครับนี่เรามาตัดลักษณะอย่างไรเราให้เห็นทรงให้เห็นรูปแบบ ให้เห็นการทำงานในเวอร์ชั่นที่ของด้านหลังนะครับคุณพี่เขาต้องการตัดเป็นบ๊อบ เขาต้องการเอาทรงที่สบายนะครับตัดอย่างไรก็ได้ให้สบายสบายนะครับเพื่อนะครับเพื่อให้สะดวกในการที่เขาดูแลและรักษานะครับตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักเป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับ จุดแรกเรามีการเขาเรียกว่าใช้คลิปคลิปในที่นี้ก็คือตัวปักเพจหรือตัวหนีบเราจะแบ่งผมสัดส่วนออกมาให้เราเห็นนะครับแต่อย่าลืมนะครับจุดและ guideline และเกณฑ์เราต้องมีจุดมีระดับอยู่อย่างวันนี้ผมใช้ลักษณะของปลายหูที่ผมตัดจรไว้นะครับแล้วก็ใช้กึ่งกลางในการการตั้ง body สี่สิบห้าองศาสองข้างเรามีการดึงเชือกขึงเข้าหากันเราตัดลักษณะคล้ายๆ V shape หรือตัดลักษณะคล้ายๆตัว U ตกท้องช้างหรือเป็น arrow เป็นลูกธนูวิ่งเข้าหากันครับหลักสูตรและเทคนิคของการทำงานและครับเทคนิคของสไตล์อย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกตลอดเวลาว่าโครงสร้าง body นะครับ guideline crown back นะครับเราสามารถจะดู area ในลักษณะของรูป heart รูปหัวใจรูปตามโครงสร้างตามศิลาการที่เราจะ cutting แต่ละ point แต่ละจุดเราต้องมีลายและมีเทคนิคของการที่จะวางในกรอบให้มองลักษณะของสรีระหรือให้มองในรูปแบบที่การตัดให้มองที่สวยงามครับแต่ละสุดแต่ละลายแต่ละแนวที่เราวางไว้อย่างที่เกิดนะครับปลายของหูกึ่งของกึ่งกลางความทุยของลักษณะของเส้นผมเจาะเข้ามาเลยนะครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญนะครับเรามาดูกันใกล้ๆเลยนะครับนะฮะเรามาดูพลอยเรามาดูจุดเรามาดูลายเรามาดูแนวเลยนะครับ นะครับ อันนี้เราคือการสร้างสร้างลักษณะนี้ก็คือการตัดลักษณะแนวของผมบ๊อบ การจะตัดยังไง การจะวางเวอร์ชันการจะวางลาย การจะวางวางแนวยังไงอย่าลืมนะครับ ที่ผมตัดลักษณะก็คือการเอาหวีช้อนเข้าไปด้านใน แล้วก็เก็บปลายหวีกระดกขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วเราก็มีการเก็บลักษณะของรูปลักษณ์ของทรง ให้มองถึงความละเอียดอ่อน ให้มองถึงความสวยงาม พอเราได้ point แรกนะครับ เราก็มาใช้ตัว point ที่สองมาเป็น center หรือเป็นจุดเป็นสตาร์ทเป็น guideline ใช้องศาใช้องศานะครับ ดึงขึ้นมานะครับ ตั้งองศาตั้งฉากขึ้นมานะครับอ่ามองให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ เราใช้นะครับ นิ้วสองนิ้วนะครับหนีบนะครับ ให้แน่นให้ตึงนะครับ ตั้งองศา สี่สิบห้า องศา ลายและแนวที่เราวางไว้ ให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกัน ส่วนด้านหลังหูหรือด้านโค้ง เราพยายามโค้งตามอย่างที่บอกว่าเข้าตามสรีระ ตามโครงสร้างตามรูปแบบเขา เราจะตัดยังไงนะครับ ให้เข้าตามโครงสร้าง เราจะตัดยังไงให้ตามเข้าสรีระ เราจะตัดยังไงให้ได้ตามเข้ารูปแบบ แค่นี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักของการทำงานครับ เพื่อนๆครับนะ อย่าลืมนะครับ เรามีทางช่อง YouTube ตรงไหนที่ตามไม่ทันนะครับ ท่านก็สามารถจะศึกษาและเรียนรู้เข้าไปทางช่อง YouTube ได้นะครับเพียงการคลิกเข้าไปนะครับ อาจารย์ใหญ่นะครับ สอนตัดผมนะครับกำเนิดซาลอนนะครับ ตรงนี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมา เอาเทคนิคของการทำงาน เอาเทคนิคของการตัดผม เอาเทคนิคในเวอร์ชันสไตล์ใหม่ๆ เอามาศึกษา เอามาเรียนรู้ เอามาพัฒนานะครับ ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ ตรงนี้ท่านสามารถจะเข้าไปเรียนรู้ แล้วก็กลับไปกลับมาในสไตล์ของเรานะครับ เค ที โอ by the Academy นะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ อย่างที่บอกผมมีการวางลาย มีการวางกรอบ มีการวางจุดเกณฑ์นะครับ มีการตั้งจุด center มีการตั้งตัวสตาร์ท มีการวางแนว แล้วก็มีการวางลายอย่าลืมนะครับ ตัวเชื่อมของส่วนด้านบนนะครับ คือด้านบนแล้วก็ท้ายทอย ผมจะใช้ปลายนิ้วนี้นะครับกระดกเข้ามา แล้วโคนนิ้วนี้กดให้แน่น เพื่อให้ตั้งองศาตั้งฉากนะครับ เราสร้างความสมดุล เราสร้างความทุย เราสร้างตัวเชื่อม เราวางลายและเราวางแนวเพื่อให้มันมีความกลมกลืนกัน อันนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักในการทำงานในสไตล์ของเราครับ ครับเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยหลายๆคนนะครับ อาจจะอยู่ไกล อาจจะเดินทางไม่สะดวกนะครับ หลายๆคนอยากจะศึกษา อยากจะเรียนรู้โดยที่นะครับเป็นมีค่าใช้จ่ายตรงนี้มาแต่วันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีที่นะครับทางสถาบันเรา เค ที โอ Academy เรามีการเผยแพร่ เรามีการนี้ชี้แนะ เรามีการแนะนำเรามีการเอาสไตล์ ในเวอร์ชั่นใหม่ๆ แล้วก็อดีตการแล้วก็ยุคในสมัยปัจจุบัน เอามา apply มาดัดแปลง เอามาศึกษา เอามาให้เพื่อนๆให้เรียนรู้นะครับ ไปกับเรานะครับ ศึกษากับเรา เรียนรู้กับเรา แล้วก็นำพาในลักษณะสายวิชาชีพไปกับเรานะครับ ในสไตล์ของเราและในการเรียนรู้ของเราเพื่อเพื่อนะครับเพื่อแบ่งปันและเพื่อแชร์เพื่อให้กันซึ่งกันและกันนะครับครับพอเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมบอกโครงสร้างสรีระ รูปคา area นะครับ back ลักษณะเป็นท้ายทอยเป็นตัวเชื่อมการเชื่อมการลักษณะการดึงผม การ layer การโน้มการตัดออกมาจุดของใจหลักก็คือ อย่าลืมนะครับเราวางรูปแบบ เราสร้างตามโครงสร้าง เราทำลายและเราทำแนวให้ออกลักษณะของทรงของมองลักษณะของสวยงามครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่านะครับการตัดในเวอร์ชันนี้การวางกรอบในเวอร์ชันนี้การสร้างลายในสไตล์นี้ก็ให้เห็นแล้วนะครับนะการทำงานในสไตล์ของเราการเรียนรู้ในสไตล์ของเรานะครับไม่ยากอย่างที่คิดนะครับพอเสร็จแล้วนะครับผมมีการเช็คเช็คในที่นี้ก็คือการวาง point จุดของด้านบนนะครับการตั้งองศาตั้งฉากอย่าลืมนะครับปลายนิ้วนะครับตั้งฉากออกมา แล้วก็โคนกดให้แนบเข้าไปนะครับอันนี้ก็คือตัวเชื่อม ตัวต่อนะครับตัววางลายแล้วก็ตัววางแนวนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยหลักเป็นหัวใจที่สำคัญนะครับลองนะครับลองนะครับลองศึกษาลองนะครับลองเรียนรู้ลองนะครับลองพัฒนาลองนะครับเอาวิชาและเทคนิคการทำงานของเรานะครับไปนะครับไป apply ไปดัดแปลงนะครับ ไปตกแต่งในส่วนที่ท่านคิดว่าขาดนะครับเอาไป ตกแต่งให้มันเต็มนะครับตรงนี้ก็คือเป็นปัจจัยเป็นหลัก นะครับเราสามารถจะไป เราสามารถที่จะเรียนรู้ เราสามารถที่จะ ศึกษา เราสามารถจะพัฒนาเห็นไหมครับผมจะใช้แค่ปลายสองนิ้ว ปลายกระดกแล้วก็โคนแล้วก็ตั้งองศาฉากนะครับการดิวการเจาะหรือการ cutting point แต่ละ point แต่ละ point แต่ละจุดมันเป็นการเชื่อมโยงนะครับเพื่อการสร้างสมดุลให้กับลักษณะของทรงให้มองถึงความสลวยแล้วก็ให้มองถึงความสวยงามอันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักแล้วก็เป็นการทำงานในสไตล์นะครับอย่าลืมนะครับพอเราได้เสร็จแล้วเราหวีผมของโซนของส่วนหน้า ดึงองศาดึงฉากเข้ามา ในการตั้งองศาในการตั้งฉากในการวางลายและการวางแนวนะครับตรงนี้นะครับเราถือว่าเรามาเผื่อแผ่ตรงนี้เราถือว่าเรามาแชร์ ตรงนี้เราถือว่าเรามาพัฒนา ซึ่งกันและกันนะครับ ครับความรู้อันนี้ เราสามารถที่จะหาได้ ความรู้อันนี้เราสามารถจะศึกษาได้ ความรู้อันนี้เราสามารถจะไปร่วมกันและกันได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือเป็น ในตำนานที่เราคิดระหว่างคอนเซปต์ไว้นะครับ ในสไตล์นะครับเพื่อนผม เรานะครับไม่ทิ้งกันนะครับนะครับเรามาศึกษาเรามาเรียนรู้แล้วก็มาไปแล้วก็วางแนวทางนะครับการเช็คการวางลายการตะเข็บการแต่ละกรอบการระวางรูปลักษณ์ของแต่ละทรงอย่างที่ผมเกริ่นตลอดเวลาว่าเราต้องดูถึงลักษณะโครงสร้างเราต้องมองถึงความมองรูปแบบ เราก็ต้องมองถึงตามสรีระเขาว่าโครงสร้างเขาสรีระเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ สระเองนะครับเขาสามารถจะทำงานตรงนี้ได้สะดวกนะครับ นะครับอ่าเราได้เสร็จแล้วนะครับนะฮะ ก็เทคนิคที่เราตัดนะครับอย่างตั้งแต่เราเริ่มเกิดมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วเรามีการนำลักษณะของ point หรือจุดแรก มีการนำพานะครับลักษณะของการตัดในเวอร์ชัน ในสไตล์และการตัดเป็นบ๊อบ บ๊อบในที่นี้นะครับก็เป็นบ๊อบ undercut นะครับก็เป็นบ๊อบที่เราสามารถจะไล่แล้วก็บ๊อบที่เราสามารถจะเรียงลักษณะของเส้นผม แล้วก็เป็นบ๊อบที่เราสามารถจะสร้างสรีระและความทุยให้กับรูปศีรษะนะครับอันนี้ก็คือเป็นปัจจัยและก็เป็นหลักที่สำคัญนะครับพอเราได้ลายได้แนวลักษณะของทรงเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็มาดูแล้ววิธีการเช็ค เช็คลักษณะนี้ เราจะเช็คลักษณะอย่างไรนะครับการวางแบบการวางรูปลักษณ์ของทรงการวางลายการวางแนวนะครับมาดูเทคนิคของการเลยนะครับ เสร็จแล้วผมมีการตั้งองศาตั้งฉาก การวางลายการวางกรอบของด้านบนมีการดึงออกมานะครับมีการสร้าง layer มีการลักษณะนะครับทรงออกมาให้มองถึงความสวยงามครับเราตั้งองศาเราตั้งฉากเราวางลายแล้วครับเราดึง point แรกหรือการตั้งจุด center อยู่จุดกลางเพื่อต้องการให้ลายและแนวอย่าลืมนะครับสรีระโครงสร้างเป็นส่วนโค้ง เวลาเราตัดนะครับเราก็ต้องตีโค้งตามโครงสร้างไม่ควรตัดให้เป็นเหลี่ยมนะครับ guideline และเกณฑ์จะมีผลให้เราเห็นแล้วนะครับนะซ้ายและขวาลักษณะเดียวกันการดึงการวางลายการวางแนวการวางถึงลักษณะรูปกรอบนะครับเพื่อให้มีความสมดุลและให้มีความกลมกลืนกันในตายนะครับในตามรูปแบบนะครับอย่าลืมนะครับแต่ละครั้งที่เราวางนะครับแต่ละ point แต่ที่เราตัดนะครับ แต่ละคืออย่าลืมนะครับแต่ละช็อตที่เราวางเทคนิคของการทำงานไว้ตรงนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆน้องๆแล้วก็นักศึกษาทุกท่านนะครับก็เข้ามาศึกษาแล้วก็มาเรียนรู้เลยเทคนิคของการตัดเราตัดยังไงนะครับเทคนิคของการเช็คผม เราเช็คยังไงนะครับนะเทคนิคของการเก็บลักษณะรายละเอียด เราเก็บยังไงครับอันนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักของการทำงานนะครับครับเพื่อนๆน้องๆและช่างเสริมสวยนะครับตรงนี้นะครับการหลักการที่ดีการทำงานที่ถูกต้องการทำงานที่ตามสไตล์เราการวางรูปแบบตาม concept การวางสเปคในรูปแบบของการที่เราสามารถจะเดินไปหรือดีไซน์ไปตามรูปแบบเราอันนี้ก็คือหัวใจหลัก หัวใจที่สำคัญหัวใจในการทำงานในสไตล์ของเราครับครับพอเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับอย่างที่ผมเกริ่นตลอดเวลาว่าโครงสร้างสรีระของคุณพี่เขามันเป็นส่วนโค้งโค้งในที่นี้ความหมายของผมก็คือตีโค้งมาเราไม่ควรตัดตรงถ้าเราตัดตรงปั๊บมันจะเป็นเหลี่ยมแล้วก็จะทำให้หัวแบนเราจะตัดยังไงดูศีรษะทุยอ่ะขยับเข้ามานิดนึงครับนะฮะ ดึงขึ้นมาแล้วครับจุดเราก็จะพอยนะครับจากโซนแรกที่เราวางไว้นะครับการสร้างองศาตั้งฉากตั้งความทุยนะครับให้เพื่อนๆให้น้องๆได้เห็นมีการ layer มีการดึงมีการโน้มออกมาดึงผมของด้านหลังยกขึ้นเพื่อต้องการให้มีเนื้อผมอย่างนี้เยอะการมีเนื้อผมเยอะเพราะเราต้องการในศีรษะเขาสรีระเขาทุยเราถึงต้องดึงและมีการ layer เหมือนการโน้มขึ้นมาเช่นเดิมครับพอยต่อไปจุดต่อไปก็เช่นเดิมครับเรามีการดึงมีการโน้มลักษณะของผมของด้านล่างขึ้นมาเพื่อให้ต่อเชื่อมกับผมด้านบนนะครับเราสามารถที่จะเช็ค เราสามารถที่จะวางลาย และเราสามารถที่จะหากฎเกณฑ์ไปตามในรูปสรีระตามรูปแบบและตามโครงสร้าง ในตามลายและตามแนวตามที่เราคิดว่าทรงที่เราดีไซน์ออกมาแล้ว ทรงที่เราออกแบบมาแล้ว ทรงที่เราเรียนรู้มาแล้ว จุดประสงค์เราต้องการลักษณะอย่างไร ตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักของการทำงานครับ พอเราเสร็จแล้วเรามาศึกษาแล้วเราก็มาเรียนรู้ เราก็มาเอาลักษณะของเทคนิคกันเลยนะครับ ผมมีการเกริ่นนะครับว่าการเช็คการวาง ลักษณะลายการวางแนวนี่จุดประสงค์ที่สำคัญก็คือ เราต้องการให้ผมมีน้ำหนักสองข้างเท่ากัน แต่ถ้าเราวางเอียงข้างอาจจะมีสั้นยาวไม่เสมอกัน เราควรวางลักษณะกึ่งกลาง การวางกึ่งกลางเข้ากันก็หมายความว่าเราต้องการให้ลายและลักษณะของเส้นผม ให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกัน อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักของการลักษณะการเช็คลักษณะของการขวาง พับพาราไล่ยาวไล่ยาวก็คือเกณฑ์ของส่วนหน้านะครับ guideline ของกึ่งกลางที่เรามีการขึงไว้ที่เราวางแนวไว้ เราก็สามารถจะตัดโซน เราสามารถจะตัดตัวเชื่อม เราสามารถที่จะวางลักษณะกรอบของด้านข้าง ให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกัน อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลัก ส่วนด้านหลังอย่างที่บอกว่าไซทอยก็คือลายของเส้นผมเขาเขาต้องการให้ทุย เราก็ต้องมีการ layer มีการดึง มีการโน้มก็มีการวางลาย มีการวางรูปแบบครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจและเป็นจุดสำคัญครับ แค่นี้ครับก็คือเป็นเทคนิคของการตัดผม นะครับโอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้ครับ อะไรที่มันสามารถจะทำออกมาได้นะครับ รูปลักษณ์ของทรงออกมาได้ตามจินตนาการนะครับ อะไรที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ อะไรที่เราสามารถจะศึกษาที่ไปพร้อมๆกันได้ครับ อันนี้ก็คือเป็นปัจจัยเป็นหัวใจหลัก อันนี้ผมมาเช็ครายละเอียดอีกทีนึงนะครับ จากผมที่เราตัดไว้ มันมีส่วนเกินไหมนะครับ อย่างคุณพี่ก็ทัดถูมา มันก็อาจจะมีแพมออกมานะครับอ่ะเริ่มแรกเลยนะมีการ point แรกคือจุดเรามีการ cutting มีการเรียงลักษณะของเส้นผม จนห้าครึ่งของศีรษะ ส่วนด้านหน้าเรามีการสร้างกรอบออกมา ตามลายตามแนวนะครับ ตามรูปแบบลักษณะของโซนของส่วนหน้า มีการดึง มีการ layer ของส่วนหน้า ให้มาเชื่อมลักษณะของด้านด้านข้างหรือด้านโค้งออกมา อันนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักออกมา พอเสร็จแล้วเรามาดูด้านหลัง ด้านหลังในที่นี้ก็คือการตั้งองศาตั้งฉาก ให้มันมีความทุยลักษณะกึ่งของปลายบ๊อบ เราก็ตั้งองศาตั้งฉากเพื่อให้ผมมันมีการ layer มีการดึง มีการโน้ม มีการต่อลักษณะของเส้นผม ออกบูให้ดูตามสรีระให้ดูโครงสร้างสวยงาม ครับเช่นเดียวกันครับซ้ายและขวาเราทำลักษณะเดียวกัน เราใช้ปลายนิ้วหนีบเข้าไปนะครับ ใช้สองนิ้วนะครับเป็นการตั้งฉาก ใช้นะครับองศาและฉากอันนี้เราตั้งตามลายตามแนวตามสรีระตามโครงสร้างตามรูปแบบของศีรษะเขาอันนี้ก็คือเป็นหลักและเป็นหัวใจครับพอเสร็จแล้วนะครับส่วนด้านจร หรือด้านหูนะครับ เช่นเดิมครับนะครับ เรามีการหวี มีการเก็บรายละเอียดของจอนก่อนนะครับ มีการสร้างความยาวตามที่คิดว่าเราต้องการนะครับ หรือลูกค้าต้องการ เสร็จแล้วเรามีการไล่ลักษณะของเส้นผม เสร็จแล้วเรามีการทวิมีการบิดของเส้นผม เพื่อให้ลักษณะลายและแนวออกมา ให้มีความสมดุลมีความกลืนกัน สุดท้ายก็คือการเช็คผม เช็คในที่นี้อย่างที่บอกว่าเรามีแก้ลายมีเกณฑ์ลักษณะของทรง เรามีตัวส่วนโค้งออกมาให้ดูสวยงามครับ อย่าลืมนะครับทรงและไอเดียทุกอย่างก็จบแล้วครับวันนี้มาดูเทคนิคของการดรายนะครับ เดี๋ยวเราจะได้นะครับ เราจะได้ยังไงครับ ให้ทรงมีความสวยงามนะครับ ให้ทรงได้ในตามเทคนิค ให้ทรง นิดหน่อยพี่พี่เป่าเบาๆเอาลมเป่านะ มันจะได้มันจะได้เป็นทรงออกมาสวยครับ ทรงจะได้มีความสวยงามครับอันนี้เราใช้ลมนะครับนะ เพราะคนที่เขาไม่ค่อยสบายเราใช้ลมเอา อ่า มาดูเทคนิคของการเป่าไดนิดนึงนะครับ เราใช้เป็นลมนะครับนะ เราไม่ใช้เป็นความร้อนนะครับนะอ่ะตรงนี้ จะดูศีรษะของเขาแล้วรูปทรงของเขาให้มองถึงความสวยงามนะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นองศาเป็นฉากเป็นลายนะครับ เป็นแนว ในการวางรูปแบบนะครับ การวางทรง การวางสไตล์และการวางดีไซน์ออกไป ครับจุดประสงค์ของเราก็คือการตัดบ๊อบ จุดประสงค์ของการก็คือการวางลาย จุดประสงค์ของเราก็คือวางแนว เราจะทำยังไงนะครับ ให้ได้ลายและให้แนวตามที่เรา จินตนาการหัวหัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหลักการ อันนี้ก็คือเป็นการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค ที่เรามาเสริมสร้างแล้วก็มาให้ความรู้ ซึ่งกันและกันนะครับ ครับวันนี้เพื่อนๆน้องๆวันนี้ช่างเสริมสวยทุกท่าน วันนี้นะครับ นักศึกษารุ่นใหม่และรุ่นเก่านะครับ สามารถจะเรียนรู้ สามารถจะพัฒนานะครับ สามารถที่จะไป ได้ร่วมกันและกันนะครับ เป็นยังไงครับนะ เรามาเรียนรู้ลักษณะของทรงผมที่ เราเรียกว่า white hair นะครับ หรือเป็นผมที่ขาว เรามาดูลักษณะของทรงที่เราตัดเป็นบ๊อบ เรามาเรียนรู้ในลักษณะและสไตล์ของเรา ที่เราสามารถจะเสริมสร้าง ระหว่างจินตนาการตามรูปแบบและคอนเซ็ปต์ของเรา ครับจุดประสงค์การทำงาน การวางลาย การวางแนว อันนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักของการทำงานนะครับ เราสามารถจะเรียนรู้ เราสามารถจะพัฒนา เราสามารถจะไขว่คว้า เราสามารถจะศึกษา เราสามารถที่จะไปร่วมกันและกันครับ ตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ เราได้เรียนรู้กันแล้วนะครับ เราได้เอาเทคนิคกันแล้วครับ เราได้เอาลายแล้วก็เอาแนวกันนะครับ เราได้เอาความรู้มาพัฒนาแล้วก็มาแชร์แบ่งกันซึ่งกันนะครับ ครับเป็นมิติเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับวันนี้ถ้าเราไม่ได้คุณพี่เขามาเป็นแบบให้เรา วันนี้ถ้าเราไม่ได้ทรงลักษณะทรงที่เป็นลักษณะกึ่งของผมผู้ใหญ่ เราก็ไม่สามารถจะเห็นและเทคนิคของการทำงานในสไตล์นี้ได้ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มาก ที่สละแล้วก็เสียเวลาแล้วก็เอาความรู้ตรงนี้มาแบ่งแล้วก็มาแชร์ให้กับน้องๆและกับช่างเสริมสวยทุกท่านที่เรียนรู้แล้วก็ศึกษาไปด้วยกันนะครับ หัวใจหลักคือการแบ่งปันหัวใจหลักคือการให้หัวใจหลักคือการเรียนรู้ หัวใจหลักก็คือการพัฒนาครับ ครับโอเคครับนะ ครับก็จบแล้วนะครับนะ วันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณคุณพี่มากนะครับที่สละและเสียเวลาแล้วก็ขอบขอบคุณนะครับทีมงานอาจารย์ใหญ่ที่เอารูปแล้วก็ทรงผมสวยๆไปเผยแพร่นะครับและก็ขอบคุณนะครับทีมงานของ เค ที โอ Academy ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเรานะครับออกมานะครับให้เราได้มาศึกษาแล้วก็ได้มาเรียนรู้และได้การนำเทคนิคออกมามาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์เพื่อนๆทุกท่านชมนะครับอย่าลืมนะครับผมมีทางช่อง YouTube หลายๆคนดูแล้วชมอยู่นะครับท่านสามารถจะคลิกเข้าไปทางช่อง YouTube ไปเรียนรู้ไปเอาเทคนิคของการตัดผมไปเรียนรู้เป็นเทคนิคของการตัดผมหญิงและผมชายเพื่อให้มันมีความ รู้ในเทคนิคของการแต่งแท้เลยนะครับ วันนี้นะครับผมในนามของ เค ที โอ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ นะครับที่ยังรักแล้วก็ยังติดตามกันอยู่นะครับสุดท้ายนี้ นะครับความรู้ที่เรามีการแชร์มีการแบ่งปัน ไม่มากก็น้อยก็คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อน ผมหวังว่านะครับโอกาสหน้าถ้าคุณพี่มาตัดผมอีก ก็คงเป็นแบบนะครับให้กับเพื่อนๆ ให้กับน้องๆให้กับช่างเสริมสวยทุกท่าน ได้ดูแล้วก็ได้ชมกันนะครับตรงนี้ก็คือเป็นหัวใจเป็นหลักนะครับที่เราสามารถจะแชร์แล้วเราสามารถจะแบ่งปันกันได้ครับเป็นยังไงครับทรงผมของคุณพี่เขา ทรงผมของสีขาวออกมาแล้วทรงมีสง่ามีความสวยงามจริงๆเลยนะครับหาดูยากนะครับทรงผมที่เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับส่วนใหญ่เราก็จะเจอทรงผมที่มัน ค่อนข้างที่เป็น ธรรมดานะครับนะทั่วไปนะแต่วันนี้เป็นคลาสสิกจริงๆให้เราเห็นนะครับทรงที่ออกมามีสีนะครับทรงออกมาที่เบานะครับทรงออกมาที่สามารถที่จะสร้างความสวยให้กับรูปลักษณ์ของทรงได้ครับ ครับ ก็เกิดอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ นะครับผม นะครับแล้วก็เสริมสวยทุกท่าน เราเอาความรู้มาแชร์ แล้วเอาความรู้มาแบ่งปัน แล้วเอาความรู้ที่มาให้กันและกันนะครับ ครับ เทคนิคการทำงานความรู้ในสไตล์ของเรา เค ที โอ Academy เทคนิคของการทำงานในความรู้ของเรานะครับของสถาบันที่เราแบ่งแล้วก็แชร์ให้กันละกัน ตรงนี้เราสามารถที่จะไปในรูปลักษณ์ของทรงด้วยกันครับ วันนี้ก็ครับก็กล่าวคำว่าสวัสดี พบกันช็อตหน้าครับ พบกันนะครับอีกครั้งนึงครับ ต่อไปครับ ครับ พบกันบ๊ายบายครับ วันนี้ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป้งให้คุณพี่ อ่าเอา ค่อยๆโพสค่อยๆโพสลง ให้คุณพี่เขาดู <laughs> ค่อยๆเอียงนะครับซ้ายที่นะด้านหลังไม่มีครับคุณพี่ผมผมใช้แบตเตอรี่การรัดแต่งครับ เห็นไหมครับทรงคุณพี่เขาดูแล้วสะอาดออกมาได้สวยเลยนะครับด้านหลังทุยออกมาได้งามมากเลย ได้ดีมากเลยนะครับนะให้เราได้เรียนรู้ให้ได้ศึกษานะครับ เอาความรู้นะครับในสไตล์ของ white hair เราจะตัดผมเราจะทำยังไงครับ ผมสีขาว เดี๋ยวกันให้ครับนะ เราจะตัดผมเราจะทำยังฮะ ครับนะฮะครับสเปรย์อะไรไหมครับ ครับครับก็โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับบ๊ายบายครับ